และแล้วนะครับเราก็มาเจอนะครับพระธาตุศรีรัตนะนะครับที่ กกขาวนารามนะครับ พระธาตุศรีรัตนะก็ มีความสวยงามนะครับ ประดิษฐานที่วัดกกขาวนารามมานานนะครับ เป็นที่สักการะนะครับ เป็นที่ไหว้กราบของ ประชาชนบ้านกกขา และก็ประชาชนทั่วไปนะครับ เราก็จะเห็นซึ่งพระธาตุสวยๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สิริรัตนธาตุเจติยังอิมัสมิงธาเนปฏิทิตังศิรสาวันทามิอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสตัสสานุภาเวนะ นิตุโขนิรันตรายโยอนามโยพหุลาโภพหุยโสพหุโภโคโหตุสัพพทาซึ่งบริเวณ ด้านข้างนะครับ พระธาตุศรีรัตนะเราก็จะเห็นนะครับ ปุณินการนะครับพญานาคราชนะครับสวยๆนะครับพญานาคก็ มีน้องๆนะครับ นักเรียนนักศึกษาหลายคนนะครับ ของโรงเรียนรัตนบุรีนะครับ มาถ่ายรูปคู่นะครับน่ารักนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับ มาเห็นซึ่ง พญานาคตัวใหญ่ๆนะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ เราก็จะเห็นซึ่ง นะครับ ความงามของพญานาคตรงนี้นะครับ และก็นะครับบริเวณของวัดกกขาวนารามนะครับ ก็ยังมีความสวยงามอยู่เช่นเคยนะครับ มีการตัดหญ้านะครับโดย นะครับคนสวนผู้ชำนาญการนะครับ ตัดอยู่ทุกวันนะครับ เพื่อความสวยงามของวัดวาอารามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีปลาเนาะปลาคาร์ฟนะครับ น้องกำลังร้อนแดดนะครับ น้องกำลังซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำนะครับ ค่อยมาชมนะครับ มาดูมาชมได้ที่กกขาวนาราม